สวัสดีครับผมเกษตรกรไอดี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเพื่อนทำค้างผักสารพัดนึก Ep 2 ครับซึ่งเป็นค้างผักที่ทำต่อจากครั้งที่แล้วครับซึ่งเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของอ่าค้างผักครั้งแรกนะครับที่ได้ทำนำเสนอไปในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับก็คือเป็นค้างผักข้างหลังนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับผลผลิต ที่เหลือตอนนี้ก็คือเป็นเสาวรสครับหลังจากผลผลิตที่เป็นพืชอายุสั้นได้ตายหมดครับก็คืออย่างในส่วนของอ่าบวบเหลี่ยมนะครับบวบหอมแล้วก็น้ำเต้าแล้วก็จะมีในส่วนของถั่วพูต้นแสงจันทร์แล้วก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งผมจำไม่ได้ครับตอนนี้ครับก็จะเหลือพืชอายุยาวที่ถาวรกว่าก็คือเนี่ยฮะเสาวรสครับ ก็ยังเหลืออยู่สองต้นครับผลผลิตที่เก็บครั้งที่แล้วก็ได้ประมาณสิบสองโลครับตอนนี้ก็มีการปลูกเพิ่มแซมมาครับก็คือเป็นในส่วนของเนี่ยฮะ บวบหอมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของอ่าฟักทองที่ปลูกไว้ตรงนี้ฮะเพื่อจะให้มันเลื้อยขึ้นมาครับ นี่ฮะหลังจากที่ครั้งนี้ได้ทำการไว้ที่จอดรถแล้วก็ที่นั่งเล่นเสร็จนะครับก็เลยเกิดปัญหาครับว่าพื้นที่มันเล็กไปหน่อยครับก็เลยทำการต่อในส่วนของค้างผัก เพิ่มขึ้นครับแล้วข้อสำคัญว่า มันเกิดจากการต่อเสร็จมันรวมถึงตอนนี้มันเกิดการ อ่าเขาเรียกเลื้อยของในส่วนของเสาวรสครับก็เลยทำการต่อเลยครับให้มันเลื้อยมากขึ้นกว่าเก่าแล้วได้ประโยชน์มากกว่าเก่าครับก็เลยกลายเป็นพื้นที่ในการจอดรถมากขึ้นและทำกิจกรรมได้เยอะมากกว่าเก่าครับ ก็ตอนนี้ครับผมก็ได้นำเอาในส่วนของต้นเสาวรสเหมือนกันครับ ก็เป็นต้นพันธุ์ที่ได้จากเจ้าต้นที่ปลูกเนี่ยครับ แล้วก็จากนั้นครับก็ตามคอนเซปต์ครับค้างสารพัดนึกผมนึกอยากทำอะไรผมนึกปลูกอะไรผมก็เอาของผมฮะมาปลูกครับก็นี้ฮะเป็นน้ำเต้า จากครั้งที่แล้วครับที่ได้ทำการปลูกไว้นะครับซึ่งผลผลิตไม่ได้เก็บไปเลยครับขายเกลี้ยงเลยครับ แล้วก็มาเอาฟักทองนะครับ เห็นเขาบอกว่ามันอร่อยก็เลยซื้อมาปลูกครับเป็นฟักทองของนอกครับไม่ใช่ของไทยนะ ครับ
Oh my god.
แล้วก็มีในส่วนที่ผมชอบทานครับก็คือบวบหอมยาวครับ รวมถึงตอนนี้ได้ของใหม่มาครับก็เป็นบวบหอมอ่าแบบภาคอีสานมีครับแล้วก็จะเป็นแถวภาคเหนือมีครับเป็นบวบหอมแบบกลมๆครับเห็นแปลกดีและเคยทานแล้วอร่อยครับก็เลยเอามาปลูกต่อยอดที่นี่ครับก็ตอนนี้ครับก็กลายเป็นค้างผักสารพัดนึกเช่นเดิมครับแต่ตอนนี้ เพิ่มเติมคือพื้นที่ใหญ่กว่าทำประโยชน์ได้มากกว่าเดี๋ยวผมก็จะต้องทำการทำที่นั่งเล่นอยู่มุมนู้นนี่ครับ
Wow.
มุมใต้ในส่วนของ ฝรั่งกิมจูนะครับแล้วก็ตรงนี้มันก็มีอยู่แล้วเดี๋ยวจะปรับปรุงให้มันสวยงามครับรวมถึงตรงนี้ ก็เดี๋ยวจะมีการปลูกในส่วนของต้นสะระแหน่บริเวณนี้อีกครับ ทำให้มันมีประโยชน์มากที่สุดครับเดี๋ยวยังไงผมจะไปทำการผูกลวดให้เสร็จครับเพราะตอนนี้ผมแค่เอาไม้ไผ่ไปวางๆแค่นั้นเองครับอ่ะเดี๋ยวไงขอทำกันครับ นี่นะครับก็เสร็จแล้วครับกับค้างผักสารพัดนึก Ep 2 ครับที่ผมแนะนำเพื่อนๆทำต่อจากคลิปที่แล้วนะครับก็ถือว่าคลิปนี้ครับก็เป็นการต่อยอดจากคลิปก่อนซึ่งเป็นลักษณะโดมครับแต่คลิปนี้เป็นลักษณะคือค้างผักทั่วไปครับแต่เพิ่มเติมก็คือ คานหรือในส่วนของค้างครับก็จะมีลักษณะคือใหญ่ขึ้นกว่าเก่าครับและข้อสำคัญว่าไม้ที่ใช้ทำก็เป็นไม้ไผ่ลำใหญ่นะครับซึ่งต้องการความมั่นคงและถาวรครับซึ่งก็เพื่อนๆที่สนใจนะครับก็สามารถเอาไปต่อยอดทั้งค้างผักแบบเก่าแล้วก็ค้างผักแบบที่ผมแนะนำใน อี พี นี้นะครับก็สำหรับเพื่อนๆที่ สนใจไปทดลองทำตามครับบอกแล้วครับว่าถ้าเกิดผมเจออะไรเรื่องราวดีๆครับผมก็จะนำเสนอเพื่อนๆทางช่องสตูดิโอเพียงครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เพิ่งเปิดมาดูคลิปนี้ครับแล้วอยากจะดูคลิปอื่นๆของทางช่องสตูดิโอเพียงหรืออยากจะติดตามคลิปใหม่ๆนะครับก็สามารถกดติดตามได้ที่ช่องสตูดิโอเพียงครับจากนั้นครับอย่าลืมครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจหรือชื่นชอบคอนเทนต์ในคลิปนี้หรือคลิปอื่นก็สามารถกดไลค์ครับและกดแชร์บอกต่อครับสำหรับวันนี้ครับผมเกษตรกรดีขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ